โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ
ชิ้นละสิบบาทเองนะครับ มี
ค่ะ
ราดซอสหลากหลายเลยนะครับ แต่ว่าร้านนี้ต้อง
โอ
แซ่บมากเลยค้รับ และขายดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะน่าทานมากเลยค่ะ โอ้ ครกใหญ่จริงๆค่ะ <laughs> มี โอ้ย มีกี่ครกคะเนี่ย สี่เลยเหรอคะสี่แยก
ค่ะแยกปลาร้าแยกตำไทย
อ๋อ แยกปลาร้าแยกตำไทยนะคะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ ลีค่ะ
เอ็ดครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัด กกทนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าที่นี่มีอะไรขายบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ตอนนี้เรามาตอนเย็นครับ ประมาณห้าโมงครับผม
ประมาณห้าโมงเย็นแล้วค่ะ คนเริ่มแม่ค้าเริ่มมาตั้งร้านกันเยอะแล้วค่ะ ของขายเยอะมากเลยค่ะที่นี่
ป๊อปคอร์นครับผม
ป๊อปคอร์นด้วยค่ะ มีรสหวานกับรสเค็ม
รถเข็นกำลังทำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ป๊อปคอร์นร้านนี้นะครับ อยู่ทางเข้าเลยนะครับ ไม่เคยเห็นเลยครับ ต้องลองทานแล้วล่ะ
อะไรคะขนมอะไรคะร้าน
เป็นแป้งขนมด้วงค่ะ
ขนมด้วง
ค่ะ เป็นขนมภาคใต้
อ๋อ เป็นขนมภาคใต้นะคะ ขนมด้วง
ครับผม
ค่ะใช้แป้งข้าวเหนียวดำกับมะพร้าว
ขายยังไงคะ
สามชิ้นสิบบาทค่ะ
เอาสามชิ้น ลองชิมสามชิ้นก่อน
เอาสามชิ้นก่อนครับขอชิมก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ <laughs>
ไม่เคยเห็นเลยครับ
ไม่เคยเห็นค่ะ เดี๋ยวขอทานก่อนนะคะอันนี้ เราขอชิม อยากชิม อยากชิม <laughs> นี่ค่ะ เพิ่งเคยชิมครั้งแรกนะคะ <laughs> แป้งกับมะพร้าว เหมือนไข่หงส์อะค่ะ แนวไข่หงส์เลยค่ะอันนี้ <laughs>
เรียกมันยอค่ะ
ไข่ข้าว
ไข่ข้าว ไข่ตัวไข่ทรงเครื่องนะครับ
ไข่ตัวไข่ทรงเครื่อง โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือ อันนี้คือไข่ทรงเครื่องใช่ไหมครับ
ไข่ทรงเครื่องค่ะ
อืม
แล้วไข่ข้าวเป็นยังไงอะครับ
ไข่ข้าวตัวนี้ค่ะ
ไม่ไข่ข้าว
จ้ะ
ไข่ข้าวคือ
เป็น คือไข่นึ่งธรรมดาไข่หั่งๆอะค่ะ
อ๋อไข่นึ่ง
ยังไม่เป็นตัวนะคะ
ยังไม่เป็นตัว
จ้ะเป็นตัววันนี้ไม่มีค่ะพี่
อ๋อ ไม้ละยี่สิบใช่ไหมคะ
มาอาทิตย์หน้า ได้ยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ดูสิครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขายดีมากๆเลย เยอะแยะ
ค่ะ ขอบคุณ
<laughs>
เลย
ค่ะ
ร้านต่อไปนะครับ ขนมปังนะครับ ถูกมากเลยครับ ชิ้นละสิบบาทเอง
ขนมปังไส้กุ้ง
โอ้มีหลากหลายเลยครับ มีหลากหลายไส้เลยนะครับ ชิ้นละสิบบาทนะครับ
แล้วลูกก่อนค่ะ รับอะไรดีคะ
ขนมหวานก็มีนะครับ
เป็นขนมไทยค่ะ มาลองเซ่ค่ะ
มาลองเซ่ครับ
ทุกอย่างสิบบาทนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ
ตะโก้ครับ
ได้
โอ้เผือก
ตะโก
ตะโก้เผือกค่ะ
้นะครับ อันนี้ขายกระทงละสิบบาท
สิบบาทลูกชุบค่ะ
สิบบาทค่ะ
มีลูกชุบ ขนมตาล
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ขนมอะไรนะครับ
ข้าวต้มจิ้มค่ะ
ข้าวต้มจิ้ม
ข้าวต้ม
จิ้มกับน้ำตาล
ค่ะน้ำตาล
ชิ้นละห้าบาทเองครับ ชิ้นใหญ่ด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเค้กชิ้นเล็กนะคะ
ชิ้นเท่าไหร่ ชิ้นเท่าไหร่ครับเค้ก
ชิ้นละเจ็ดบาทครับ
ชิ้นละเจ็ด
อ๋อชิ้นละเจ็ดบาท
ห้าแถมหนึ่งครับ
ห้าแถมหนึ่ง
ค่ะห้าแถมหนึ่งสิบแถมสอง
สิบแถมสองครับ
โอ้ น่าทานงั้นเลยค่ะ
ร้านเจ็ดเชฟแซลมอนนะครับ
อ๋อ ร้านนี้มี
ทั้งแซลมอนดอง กุ้งดองนะครับ แซลมอนซาซิมินะครับ โอ้ ไม่แพงด้วยนะครับ นี่คืออะไรครับพี่เล
ข้าวปลาแกะใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ข้าวปลาแกะครับ
ข้าวปลาแกะ
แกะไหมคะ
ค่ะ ชุดละห้าสิบค่ะ โอ้ปลาเยอะมากเลยค่ะ ดูน้ำจิ้ม
ข้าวปลาแจะข้าวปลาแกะเนี่ย เอกลักษณ์ก็คือต้องเป็นน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มต้องแซ่บๆเลยนะครับ ร้านด็อกเตอร์สลัดครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง
น่าทานมากเลยค่ะ เป็นด็อกเตอร์สลัด ค่ะ กล่องละเท่าไหร่คะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาททั้งหมดเลยใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะน่าทานีมากเลยค่ะ
ม น้ำสลัดอะไรไหมครับเนี่ย
มีครีม ซีฟู้ด งาดำ พริกไทย งาญี่ปุ่นเผ็ด งาญี่ปุ่นไม่เผ็ด แล้วก็สับปะรดแอปเปิ้ลโยเกิร์ต
ครับสำหรับสาย healthy นะครับ แนะนำเลยนะครับ
นี่เลยค่ะ ร้านนี้ ข้าวคั่วกลิ้งใช่ไหมคะ
คั่วกลิ้งไก่
ค่ะ นี่ค่ะ น่าทาน ผัดมักกะโรนี
ผลไม้ก็มีนะครับถุงละยี่สิบบาทครับผมสับปะรดครับฉ่ำมากเลยครับ
สับปะรดฉ่ำมากเลยค่ะน่าทานมาก
ร้านอะไรนะครับพี่รัฐ
น้ำปลาหวานแรดแล้วจ้า
ครับ
น่าทานมากเลยค่ะ โอ้วันนี้กะปิหวาน กะปิสด น้ำปลาหวาน
พี่คะมีซอส
ช้อนเหรอมีเหรอ
น่าทานมากเลยค่ะ
ไม้แหลมเหรอ
มีกระท้อนด้วยนะครับ
ค่ะ มีกระท้อน มีมะม่วงค่ะ
ไม้
สำหรับร้านต่อไปนะครับ มันบดอบชีสครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราสั่งทานด้วยดีกว่า
มันบดอบชีส
น่าทานมากเลยครับ
ค่ะ ชิ้นละห้าสิบเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นห้าห้าห้าตัวห้าเก้าครับ จะเป็นมันกับชีสครับ แต่ถ้าบวกสิบบาทใส่ท็อปปิ้งได้ทุกอย่างครับ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
งั้นต้องใส่ท็อปปิ้งเลยครับ
นี้ชีสนะคะ ใส่ชีส
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้อะไรคะ
เออมันเป็นน้ำเกรวี่ครับ เป็นน้ำซอสพริกไทยดำ
อ๋อน้ำ อ๋อค่ะ โอ้มันยังมีความร้อนอยู่ใช่ไหมคะชีสมันก็ละลายไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ แบบคลุกให้เนื้อมันเข้ากันจะได้แบบเป็นมันมันเหนียวเหนียวมันนุ่มๆหน่อย
ค่ะ
ใส่ทุกอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ ใส่ทุกอย่างค่ะ
มันบดอบชีสร้านนี้นะครับ แนะนำนะครับ ใส่ทุกอย่างนะครับ โอ้โห น้องเขาจัดเต็มมากๆเลยครับ
อ๋อ
บุฟเฟ่นะครับ สามสิบห้าบาทตักได้ทุกอย่างครับ ผลไม้ครับ
อ๋อ อยากทานอยากทาน
ร้านแซ่บปากสั่นนะครับ
แซ่บปากสั่นเหรอคะโหอยากทานอยากทานเท่าไหร่นะสามสิบห้าเหรอคะ
เอาเลยที่รัก อ่าตักใส่ถ้วยเลย
อ๋อค่ะ
ลูกไหนสองลูก ลูกไหนรสชาติเป็นยังไง
ออกเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ
เหรอ
อันนี้มาอะไรนะคะ
มะกอก อ่า
เดี๋ยวชิมอย่างละนิดนะคะ <laughs>
สับปะรดนะครับ
สับปะรดสักสองชิ้น ไอ้กะปิหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ มีกะปิแล้วก็พริกเกลือธรรมดาค่ะ
อ๋อ
อันนี้มะกอกน้ำเนาะ
ค่ะ กระท้อนไหมคะ
กระท้อน
นี่ค่ะ เพราะอะไรอีกเอ่ย มะม่วงเหรอคะ
มะกอก
อ๋อเอามะกอกค่ะ ตาลายค่ะ หิวหิวค่ะ หิว <laughs> หิวตาลายค่ะ
มะกอก
เอามะม่วงอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ
สำหรับบุฟเฟ่ตักเองนะครับก็แล้วแต่ใจชอบเลยนะครับ
อันนี้ นี่ค่ะ
จะชอบเปรี้ยวหรือชอบแบบไหน อันนี้มะปราง
มะปราง ค่ะ มะปรางเอาไหมคะ มะยมกับ
อะไรอ่ะ
องุ่น
อันนี้องุ่นเหรอ
องุ่นค่ะองุ่น
อืม
แล้วชิมองุ่น เอาไหมคะ
อันนั้นคือมะยม
มะยมค่ะ
คุณทานไหมล่ะ ถ้าคุณทานก็ตักไม่นั่นก็นี่ดีกว่ามะขาม
ไม่ทาน มะขามใช่ไหมคะ
ขามจ้ะ มะขาม
มะขามดอง
จะ
ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปรอทานกันนะคะ
ไก่ทอดเกาหลีครับ
โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ
ชิ้นละสิบบาทเองนะครับ มี
ค่ะ
ราดซอสหลากหลายเลยนะครับ
ค่ะชิ้นละสิบ
ซุปเปอร์ฮอตนะครับ
ค่ะ โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ
ขนมบ้าบิ่นคุณตานะครับ ขออนุญาตครับ น่าทานมากเลยครับ ชิ้นละเท่าไหร่ครับผม
มีชิ้นละสามสิบบาทครับ แล้วก็ถ้าเป็นแผ่นใหญ่ๆนี่เลยหกสิบครับ
อ๋อ ค่ะ
ร้านต่อไปนะครับไส้ย่างนะครับ ไข่ยัดไส้ย่างครับ
ราชาไส้ย่าง
ไส้ย่างยัดไข่ครับ ไม้ละสิบสามบาทนะครับ ดูน้ำจิ้มสิครับ น่าทานมากเลยครับ เอาสักสองไม้นะ ครับสองไม้ครับผม
น้ำจิ้มใส่เลย
ไปครับ แมลงทอดนะครับเริ่มต้นที่สามสิบบาทนะครับ สามารถรวมกันได้นะครับ ด้วงสาคูครับ จิ้งโกร่งครับ
ตัวใหญ่มากเลยอะค่ะ
รถด่วนครับ ดักแด้นะครับ หลากหลายมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ฮาโกะค่ะ
ทาโกยากิครับ
ค่ะ
ลูกละห้าบาทเองนะครับ
ลูกละห้าบาทค่ะ
มีหลายไส้มากเลยครับ
มีแซลมอน มีปูอัดค่ะ มีปลาหมึกแล้วก็มีกุ้งนะคะนั่นค่ะกำลังทำเลยค่ะ
ป๊อปปี้บราวนี่ครับ
บราวนี่เหรอคะ ชิ้นละ สิบห้าใช่ไหมคะ อ่า อันนี้เป็นอะไรคะ อ๋อ ช็อกโกแลตก็มีนะคะป๊าเต็มเลยภายใน
เดี๋ยวเรากลับมาซื้อนะครับ น่าทานมากเลยครับ หลากหลายหน้าเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โรตีสายไหมนะครับ ขนมปังแลบลิ้นก็มีนะครับ ร้านยำลูกชิ้นนะครับ
ยำลูกชิ้นค่ะ
ได้นะคะ
ค่ะ โอ้น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ
มีความหลากหลายเลยครับ
ยำ
โอ้
โอ้ ดูมะละกอดิคะ
แต่ว่าร้านนี้ต้อง
โอ
แซ่บมากเลยครั้บ และขายดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะน่าทานมากเลยค่ะ
ดูครกสิครับ ใหญ่มากเลยครับ
โอ้ ครกใหญ่จริงๆค่ะ <laughs> มี โอ้ย มีกี่ครกคะเนี่ย สี่เลยเหรอคะ สี่ แยก
แยกตำไทย
อ๋อ แยกปลาร้า แยกตำไทยนะคะ
เกาเหลาเนื้อตุ๋นนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับ
โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
ไก่แดงครับ
ไก่ ไก่
ไก่ย่างแดง
ไก่ย่างแดงใช่ไหมคะ อ๋อ <chuckles> น่าทานมากเลยค่ะ
ไม้เท่าไหร่ครับผม ไม้ละสิบบาทใหญ่ๆเลยนะครับ
น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ ข้าวซอยไก่นะครับ
โอ้ ร้านนี้จะเป็นข้าวซอยนะคะ นะคะ มีน้ำเงี้ยวกับข้าวซอยไก่นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ
<chuckles>
ครับ สมูทตี้นะครับ
มิกเบอร์รี่อะค่ะ เปรี้ยว
ใส่โยเกิร์ตได้ไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะ
ผมอายกล้องจังเลย
<laughs>
หวานปกตินะครับ
ค่ะ
สำหรับสาย healthy นะครับ แนะนำเลยนะครับ น้ำผลไม้ปั่นนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นเมนูที่หลากหลายมากเลยนะครับ
สมูทตี้ผลไม้ค่ะ จะเปรี้ยวเลยใช่ไหมคะ <chuckles> เออ
ครับ ร้านต่อไปครับ กล้วยปิ้งทรงเครื่องครับ ครับ รวมทั้งมีทั้งข้าวโพดปิ้งสูตรโบราณด้วยนะครับ ครับ น่าทานมากเลยครับ อือหือ เนยกรอบครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ มีหลายสีด้วยนะคะ
ยี่สิบบาทครับ สามถุงห้าสิบครับผม ร้านนี้นะครับ แกงอ่อมปลาดุกนะครับ อ่อมไก่อ่อมเนื้อ แกงเห็ดรวมแกงไข่มดแดงครับ
แกงเห็ดไข่มดแดงค่ะ โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ
พัทริดานะครับ หมูทอดนะครับ นะครับ มีหลากหลายมากเลยนะที่รักเนาะ
ค่ะ มีสามชั้นทอดค่ะ มีหมูแดดเดียวค่ะ แล้วก็มีหมูหวาน ซี่โครงทอด เนื้อแดดเดียวค่ะ
ครับ ร้านต่อไปครับ ซูชิครับ ซูชิซังนะครับ ฟูจิซัง
ซูจิซังซูชิค่ะ
ซูชินะครับ
โอ้ ร้านนี้เยอะมากเลยค่ะ ค่ะ ร้านนี้เป็นเนื้อย่างนะคะ ค่ะ
ไม้ละห้าบาทนะครับ
ห้าบาทค่ะ
ครับ ดูปลาปลาร้านนี้สิครับ
เยอะมากเลยค่ะ บอแบบว่า โอบใหญ่ๆเลยค่ะ
อ่ะ
โอบแบบ
สองคนโอบได้เลยนะครับ น่าทานจริงๆนะครับเนี่ย
ร้านห่อหมกทะเลนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ
วันหนึ่งขายได้กี่ชิ้นครับเนี่ย เป็นพันไหมครับ <laughs> อ่าแต่น่าทานมากเลยครับ
ร้านทุเรียนค่ะ เยอะเลยค่ะ
อันนี้คือทุเรียนที่แกะแล้วนะครับ หรือถ้าขายเป็นขีดนะครับ ขีดเสียสี่สิบห้าบาทนะครับ
ขีดละสี่สิบห้าบาทค่ะ โอ้
เป็นลูกครับ โลละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ ลูกสวยๆเลยนะครับ ชะนีไข่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ร้านนี้ใหญ่มากเลยนะครับ ขายทุเรียนครับผม พร้อมทั้งบริการปอกด้วยนะครับ
ปลาหมึกค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ
สิบบาทสิบไม้แถมไม้หนึ่งนะคะโปรเดิมนะ
อ๋อ ไม้ละสิบบาท สิบแถมหนึ่งค่ะ โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ
เบอร์เกอร์ไก่
เบอร์เกอร์ไก่กับปลาค่ะ
เบอร์ไก่ เบอร์เกอร์ปลา
เบอร์เกอร์ไก่กับปลาค่ะ
ทั้งแซนด์วิชทอดนะครับ
ต่อไปเรามาดูโซนเสื้อผ้ากันนะคะ ไปเลยค่ะ เออนี่น่าจะเป็นเสื้อผู้ชายใช่ไหมคะนี่
ครับ
ค่ะ
เป็นเสื้อมือสองครับ
อ๋อ
ตัวละร้อยห้าสิบนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เครื่องสำอางก็มีครับ
ร้านนี้จะเป็นกางเกงค่ะ
กางเกง
ค่ะ ค่ะทรงสวยๆเลยค่ะ
ตัวละสองร้อยยี่สิบครับ ร้านจำหน่ายนาฬิกาครับ แว่นตาครับผม แล้วเดินมาอีกล็อกหนึ่งนะครับ
ร้านนี้ก็รองเท้าเยอะอยู่นะคะ
หมอนครับ ผ้าห่มครับ ผ้าขนหนูครับ ผ้าปูที่นอนครับผม
ของกินก็เยอะนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าหรือของอื่นๆก็มีขายเยอะมากเลยค่ะ ตลาดนี้
เสื้อผ้าผู้ชายสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
อืม ของขายเยอะมากเลยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นกางเกงนะคะ สวยๆเยอะเลยค่ะ มีหลายทรงเลยนะคะทีนี้ เสื้อผ้าวัยรุ่นเยอะเลยค่ะทีนี้
อันนี้เสื้อผ้าเด็กป่ะครับ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ เสื้อผ้าวัยรุ่น เต่าเอวลอย
กางเกงนอนป่ะ ดูสีสันสิครับ สวยงามมากเลย
นี่เป็นกางเกงสแล็กชายป่ะคะ
ได้ครับ
นะคะ
และสไตล์เกาหลีนะครับ
ตัวละร้อยหกสิบค่ะ สองตัวสามร้อยค่ะ นี่ค่ะ
เสื้อกีฬาครับ
นี่เป็นแขนยาวอะค่ะ ไม่ใช่
อันนี้ครับ
ไม่ใช่ค่ะ มันบางค่ะ เอาเสื้อคลุมหนาค่ะ
ตัวละร้อยครับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ที่หนีบผมครับ
เฮ้ยมีพัดลมอย่างนี้ด้วยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ กางเกงขาสั้นก็มีนะคะ
ไม้หอมครับ
เดินมาใกล้ๆหอมมากเลยค่ะ <laughs> โอ้ หอมมากเลยค่ะ อืม ร้านนี้จะเป็นเหมือนเสื้อคลุม
สวยๆอย่างนั้นเลยครับ
เมื่อกี้แวะดูเสื้อมีคนแอบหนีด้วยค่ะ จะแวะดูเสื้อแอบหนีมาเลยค่ะ
ยังไม่อยากจ่ายตังค์อะครับ
<laughs>
อันนี้เสื้อเด็กครับ กางเกงสวยๆเลยครับ
กางเกงตัวละห้าสิบเก้าเองนะคะ สำหรับใครที่มาเที่ยวที่ตลาดกกทนะคะ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ของกินจะเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ของขายก็มีเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาชิมของที่เราซื้อกันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ยำค่ะ
กินเยอะๆเลยนะครับ เปรี้ยวไหมครับ
<laughs> อืม อร่อยค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ นี่เชอรี่เลยค่ะ ไอ้ลูกไหน ไอ้เชอรี่ลูกไหนลูกไหน นี่เลยค่ะ ลูกไหนค่ะ เดี๋ยวขอชิมซูชินะคะ นี่เลยค่ะ
กินเยอะๆนะครับ จะได้โตๆ
<laughs> จะได้อ้วนๆ อร่อยนะคะ
อันนี้ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย อะไรนะที่เราซื้ออะ มันอบชีสอ่ะ
มันอบชีสค่ะ
ครับผม เมื่อกี้เขาใส่ไส้เยอะมากเลยอ่ะ ลองดูซิว่าเข้มข้นขนาดไหน
มีผักโขมด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้
ห้าสิบเก้าบาทนี่ครับ
นี่เลยค่ะ
อ้ำเจริญอาหารแน่เลยครับวันนี้
อืม
นี่ นี่แค่ส่วนหนึ่ง
อร่อยว่ะ
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะจริงๆแล้ว อยากจะซื้อเยอะกว่านี้อีก
<laughs> อันนี้ ไส้ย่างค่ะ
ไก่ย่าง
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
อืม
ยัดไส้ไข่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อร่อย
อ๋อ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ของกินอร่อยมากเลยค่ะ คิดถึงบรรยากาศนะคะ คิดถึงเพื่อนๆเลยค่ะ ที่สมัยก่อนเลิกเรียนแล้วก็จะมาหาของกินกันที่หน้ารามนะคะ แล้วก็ตลาดกกทนะคะ สำหรับการกีฬาแห่งประเทศไทยนี้นะคะ ตอนเย็นก็จะมีการออกกำลังกายกันนะคะ ออกมาวิ่งออกกำลังกายออกมาหาอะไรทานกันนะคะ โอ้ยมีคนหิวค่ะ
อืม อืม อร่อยครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าใครว่างๆก็แวะมาเที่ยวที่ตลาดการกีฬาแห่งประเทศไทยกันได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ